สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมา generate video ด้วย Google AI Studio กันนะครับ วันนี้จะเป็นการทำบนมือถือ ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างจากการทำบนเครื่องคอมพิวเตอร์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เอาละครับ มาดูกันดีกว่าว่าทำอย่างไร เริ่มต้นครับ คุณก็เปิดมือถือของตนเองขึ้นมาครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า Google AI Studio อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่เข้าใจในบางท่านนะ อ่ะ แตะนิ้วไปตรงนี้ได้เลยครับ แล้วพิมพ์คำว่า Google AI Studio เข้าไปแบบนี้นะ จากนั้นครับ แตะนิ้วไปที่ Google AI Studio ได้เลย เมื่อแตะนิ้วไปเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะปรับเปลี่ยนเข้าสู่หน้าของ Google AI Studio นะครับ จะเร็วจะช้าก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตอยู่ที่สเปคคอม เอ้ย โทษที สเปคสมาร์ทโฟนนะครับ ทางด้านทางด้านบนจะมีไอคอนเป็นขีด สาม ขีดแบบนี้ แตะนิ้วไปได้เลยครับ และคุณผู้ชมแตะนิ้วไปที่ generate media จำไว้เลยนะครับ การ generate media เราสามารถ generate ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอก็ใช้เมนูตรงนี้ครับ แตะนิ้วไปที่ video ครับ เพื่อที่เราจะได้ generate video กัน อ่ะ มองมาที่มุมบนขวามือครับ มีไอคอนเป็นขีด สาม ขีดเหมือนกัน แต่เป็นลักษณะของ bar scale แบบนี้ แตะนิ้วไปได้เลยครับ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นอัตราส่วนแบบ สิบหกต่อเก้า หรือ เก้าต่อสิบหก ตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน บางครั้งเข้าไปดูในคอมพิวเตอร์ก็ไม่มี เก้าต่อสิบหก นะครับ วันนี้ อ่าลองมาทำบนสมาร์ทโฟนก็ปรากฏว่ามีนะ บางทีตอบคอมเมนต์ไปก็ ดูจะแปลกๆเหมือนกัน เดี๋ยวถูกบ้าง <laughs> เดี๋ยวผิดบ้าง เพราะว่ารู้สึกว่า Google AI Studio จะมีการอัปเดตอยู่โดยตลอดนะนะครับ ความยาวของวิดีโอได้ แปด วินาทีนะครับ frame per sec อยู่ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะ แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เป็นอ่า resolution จากนั้นครับเราเลือกอัตราส่วนที่เราอยากได้แล้ว สมมุติว่าเลือกเป็นแนวตั้งนะครับ แตะนิ้วไปตรงนี้นะ อ่า ถ้าหากว่ามีข้อความแบบนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมปิดได้เป็นข้อความเตือนนะครับ ว่าเวลาที่เราใช้ Google AI Studio เนี่ยมันจะมี limit ใช้ต่อวันนั่นเอง สังเกตทางด้านบนตอนนี้เขามีตัวเลขปรากฏให้แล้วมีหนึ่งทับสิบนะครับ หนึ่งทับสิบเนี่ยคือผมเหลืออีกครั้งเดียววันนี้ generate ไปเยอะแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง วันเราก็จะ generate วิดีโอได้ สิบ ครั้งโดยประมาณแบบนี้นะ อ่ะโอเค ไปเอา prompt กันดีกว่า ผมบอกว่าแมวสีดำตาสีเหลืองกลมโตนะครับกำลังร้องเพลงอยู่บนเวที เอา prompt ไปใส่ตรงนี้ คุณผู้ชมก็พิมพ์สดๆไปได้เลยนะ เสร็จแล้วก็เอานิ้วแตะไปที่ อ่าไอคอนรูป ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็นั่งรอให้ทาง Google AI Studio เนี่ยเขา generate วิดีโอให้กับเรานะครับ ซึ่งผมเหลือแค่ครั้งเดียวนะ เพราะฉะนั้นผมจะจะไม่สามารถ generate เพิ่มให้คุณผู้ชมได้รับชมได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็รอแค่ คลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอเดียวก็แล้วกันนะครับ อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าสเปคของสมาร์ทโฟนเรา ซี พี ยู แรงไหมนะ แล้วก็ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเราดีมากน้อยแค่ไหน ก็ ความเร็วความช้าอ้ออีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ ช่วงของการใช้งานของผู้คนนะครับ เราต้องยอมรับว่าปัจจุบัน Google AI Studio เนี่ย เป็นที่ยอมรับของผู้คนเป็นจำนวนมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่จะมีการใช้พร้อมๆกันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็จะทำให้ความเร็วในการ generate video เนี่ยมีไม่มาก ตอนนี้สังเกตว่าเขากลับไป เหมือนกับ generate อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งดูแล้วจะค่อนข้างนานยังไงเดี๋ยวผมขอตัดวิดีโอก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาคุณผู้ชมนะ อ่ะไม่ต้องแล้วครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประเด็นต่อมาที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า คือเมื่อก่อนเนี้ยครับ เวลาที่เรา generate วิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีปุ่มต่างๆ ปรากฏขึ้นมาที่ตัวของวิดีโอ แต่ปัจจุบันเนี้ย สังเกตได้เลยว่า บางทีเรามองไม่เห็น ให้คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะ มันอยู่ทางด้านล่างเนี่ยครับ บางทีเรามองไม่เห็นเราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มัน มันไม่สามารถดาวน์โหลดได้หรือเปล่า คุณผู้ชมแตะนิ้วไปที่วิดีโอก่อนนะ กดค้างแล้วก็เลื่อน แล้วก็ลองเลื่อนเลื่อนหาปุ่มที่เป็นลูกศรชี้ลงแบบนี้ครับ ลองแตะนิ้วไปนะ ก็จะสามารถดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอนี้ได้นะครับ มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า เมกนะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตนิดนึง บาง บางครั้งวิดีโอมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ เกินขอบไปเนี่ย บางทีเรามองไม่เห็น ทำให้เราอาจจะเกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันดาวน์โหลดไม่ได้หรือเปล่านะ หรือว่าถ้าหากระบบปฏิบัติการอื่นลองมาคอมเมนต์กันต่อนะว่าได้ไม่ได้เป็นอย่างไร ผมจะได้ พยายามหาวิธีช่วยเพิ่มเติมให้ เดี๋ยวลองหลังจากที่เรา ดาวน์โหลดมาแล้วลองเปิดดูว่าวิดีโอใช้ได้จริงหรือเปล่า อ่ะ ก็ใช้ได้นะ แมวสีดำ แต่ก็ไม่ดำซะทีเดียว ก็ ก็ได้ประมาณนี้ อ่ะ โอเค แตะไปที่ลูกศรนะครับ ทางด้านบนเพื่อกลับออก ออกไปยัง Google AI Studio นะครับ และทั้งหมดนี้ครับ คือเรื่องราวของการใช้ Google AI Studio บนมือถือนะครับ generate video หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามก็เหมือนเช่นเคยครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ